ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจาก Limestone ผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้ ทำไมน้ำดื่มสิงห์ถึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Microfilter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Sport Focus รายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นโทรทัศน์ทองคำก็กลับมาพบกันเช่นเดิมครับวันนี้แหมทีมงานเราออกมานอกสตูดิโอครับอยู่ที่นี่ครับ อาแบกมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ เราที่มากันที่นี่ครับ มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางกะปิครับเราก็ใหญ่โตโบราณเหลือเกินครับสำหรับสถานที่เรียนนะครับ แต่ว่าเราจะพุ่งเป้าโฟกัสกันที่เรื่องของการเปิดสอนมวยไทยให้กับบรรดานิสิตจากจีนครับอันนี้น่าสนใจบ้างครับ เพราะว่าคนจีนเราทุกวันนี้ก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของมวยไทยนะครับมวยไทยนั้นถือว่าแพร่หลายอย่างยิ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ สักครู่เดียวครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
ทำไมน้ำดื่มสิงห์จึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
Focus News สนับสนุนโดย สีปลอดภัยสีธรรมชาติ สีจระเข้ สิงห์คอร์ปอเรชั่น สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยจัดแข่งขันกอล์ฟเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทีมสมาคมกีฬากอล์ฟกับทีมสื่อมวลชนครับ โดยจัดเป็นกิจกรรมที่มีมาต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด ปีนี้เขาแข่งขันกันที่สนามกอล์ฟ The Vintage Club ซึ่งทางฝ่ายสมาคมนั้นจะมีคุณรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์นายกสมาคม เป็นประธานจัดการแข่งขันและเป็นกัปตันทีม ในขณะที่ ฝั่งของสื่อมวลชนนั้นมีคุณวรวุฒิพงษ์ธีรพลนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นกัปตันทีม พร้อมด้วยบรรดาสมาชิกในทีมครับ การแข่งขันแบ่งออกเป็นประเภททีมและบุคคลสำหรับประเภททีมนั้นจะคิดคะแนนที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งถึงสิบของแต่ละทีม ทีมใดได้คะแนนน้อยที่สุดก็จะถือว่าเป็นทีมที่ชนะการแข่งขัน และเมื่อรวมคะแนนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าทีมของฝ่ายสื่อมวลชนทำแต้มเข้ามาเบ็ดเสร็จ สิบ คนแรก หกร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน ในขณะที่ทีมของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยทำเข้ามา หกร้อยแปดสิบสาม จึงเป็นอันว่า สมาคม ผู้สื่อข่าวกีฬาหรือว่าทีมสื่อมวลชนนั้น เป็นฝ่ายชนะได้ครองถ้วยไปเป็นปีที่สองติดต่อกันหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่เคย ประสบชัยชนะมาเลยครับ ส่วนสมาชิก นักกอล์ฟที่ทำคะแนนดีที่สุด สิบ อันดับของทีมผู้สื่อข่าวที่คว้าแชมป์ในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยคุณสันทะสุจริตจันทร์ คุณเจษฎาอัครเมธาทิติ คุณนพดลช่างย้อม คุณปริญญาสุภกมลเสนี คุณพีรพงษ์พวงคดีหลก คุณสมจริงชวนกุล คุณประวินวัชระประทีปคุณสุรชัยวงเลิศอารักษ์ คุณวรพจน์ศรีดา และคุณองอาจใจทัศน์กุล สกอร์ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะที่นักกอล์ฟทางฝ่ายสมาคมที่ทำสกอร์เข้ามาดีที่สุด ประกอบไปด้วยคุณโรจน์เมืองครุฑ
ไม่ใช่
คุณสุวิทย์ คุณารัตนพฤกษ์ คุณพานุอนาบุตร คุณทรงยศ อาชวสิริพันธ์ คุณกิติพงษ์ธนารักษ์วงศ์ คุณกฤษกรเที่ยวชาญยนต์ คุณวิชัยพลายละหาร
ไม่ใช่
ดรณัฐพัฒน์ ภูลสวัสดิ์ ระวินชมพูนุชธานินและคุณขจรลาภอานิธกุลสกอร์รวมเข้ามาหกร้อยแปดสิบสาม
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ที่สุดเทรนด์
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุนพร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสีปลอดภัยสีธรรมชาติสีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ทำไมน้ำดื่มสิงห์จึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
อินโฟกัสสนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์ เป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่ามวยไทยนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลให้ความสำคัญและให้การสนับสนุน ซึ่งทำให้ต่างชาตินั้นก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือว่า อาแบค นั้นก็ได้เปิดโครงการพิเศษวิชามวยไทยขึ้น เพื่อที่จะเป็นการรองรับนิสิตชาวต่างชาติครับ โดยเฉพาะเป็นนิสิตจากประเทศจีน ที่ให้ความสนใจมาเรียนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกครับที่มหาวิทยาลัยเอง และก็ถือได้ว่ามาเรียนในโครงการวิชามวยไทยเป็นการพิเศษครับ นอกจากเป็นการออกกำลังกายแล้วยังเป็นการเพิ่มพูนความรู้ เป็นการหาประสบการณ์ให้กับตัวเอง และอีกหลายๆคนก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะ มีโอกาสไปประกอบอาชีพครับ ในขณะที่ทางมหาวิทยาลัยนั้นก็จะได้เชิญนักมวยไทยชื่อดังๆในอดีตหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้นน้อยสาครพิทักษ์นักมวยดังที่ค่าตัวเงินแสนเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับ แล้วก็อีกหลายๆคน งานนี้เขาก็จะมีมิสเตอร์เจิ้งจือหยูครับ หรือว่าคุณอาทิตย์รองคณบดีนานาชาติของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเป็นผู้ประสานงาน เอาละครับผมอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนานาชาตินะครับ มีนามชื่อเสียงอะไรก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันสวัสดีครับอาจารย์ครับอยากให้
ก็ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์แนะนำตัว
อ่าได้ครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมโชคดีได้มาสัมภาษณ์ ผมชื่อไทยชื่ออาทิชื่อจริงชื่อ郑志理 อยู่ที่ไทยประมาณสิบกว่าปีแล้วปตีถึงปเอกก็เรียน
ขอบคุณมากที่เรารับส่ง สวัสดีครับ
เรียนอยู่ที่ไทย
ครับแล้วมาอยู่รัตนบัณฑิตได้ยังไง
อ่าเพราะว่าที่
ครับ วันนี้ผมเป็นนายสมบูรณ์และหนังหนังหนังก็ขอบคุณมากที่หนังรับส่งพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ก็พี่ที่บ้านมี แฟนแนะ แนะนำ อ่านำมา
และตอนนี้มีหน้าที่เป็นรองคณบดีนานาชาติใช่ครับดูแลยังไงครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดูแลนักศึกษาปตรีปโทปเอกของนักศึกษาจีนตอนนี้เรามีนักศึกษาจีนประมาณแปดแปดร้อยกว่าคนใช่
ทีนี้วนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดวิชาเปิดวิชามวยไทยเนี่ย
อืม
มีเหตุผลยังไงครับ
อ่าผมก็คิดว่าที่นักศึกษามาเรียนที่จีนเขามาเรียนที่ไทยไม่ใช่แค่เรียนภาษาแล้วก็เรียนวิชาชีพก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยก็มีมวยมวยไทยก็เหมือนที่วันนี้มหาลัยเป็นมวยไทยให้นักศึกษาจีน มา
คือมัน วัยรุ่นจีนเนี่ยมีความชื่นชมมวยไทยตรงประเทศจีน
อ่ามีครับใช่คนจีนก็ชอบอยู่ ก็เหมือนคนจีนก็รู้ทุกคนก็รู้บัวขาวอยู่
ครับ
ใช่ครับ
รู้จักบัวขาว
ใช่ครับ
ครับบัวขาวเองก็เรียนอยู่ที่
ใช่ก็น่าจะก็เรียนอยู่ที่นี่จบที่นี่ครับ
ครับ ครับจบยังไม่รู้
คนจีนก็ชอบ
บ้าครับ
ใช่ครับ
แล้วเราครับวันนี้
แล้วเป้าหมายจะมีการขยายไหมครับ
ว่า แล้วเราครับหมายความว่า
คนนักศึกษานิสิตจากจีน
จะแล้วเราครับ
ตอนนี้มีแปดร้อยแล้ว
ใช่
เราไปทำการประชาสัมพันธ์ที่จีนอะไรยังไง
อ่าตอนนี้เราก็ทำที่ร่วมกับมหาลัย
ไปทำงานกับเราเลยก็สวัสดีครับ
ก็ทำคอนลาก็เหมือนที่เทคโท
แต่นี้ก็ไม่ได้
ก็ทำหลายอย่าง
ครับ มีนักกีฬาดีๆจากจีนสนใจจะมาไทยมาเรียน
อ่ามีอยู่ตอนนี้ที่มหาลัยของเราก็เป็นกีฬาให้นักศึกษาเรียนอยู่ปีนี้ก็มีโปรเออประมาณยี่สิบกว่าคนเรียนภาคกีฬา
เออตัวแกกลับมาตัวแกกลับมา
ตอนปีหน้าน่าจะก็มีโปรโทโปรเอกก็มี
ไม่อะไรตัวแกกลับมา
พวกนี้พวกที่เด็กพวกนี้เนี่ยพอเรียนจบไปแล้วเขาทำงานอยู่ที่เมืองไทยหรือว่ากลับไปทำงานที่ประเทศจีน
ปกติก็ทำงานที่ ถ้าเป็นปตรีจบแล้วน่าจะเขาก็ชอบ ทำงานที่ไทยนะเพราะอยู่ที่ไทยสบาย
แล้วหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรมันมาจากเมืองเมืองจีนมาช่วยคิดหรือว่าแล้วก็มาเรียนที่เมืองไทยเลย
อ่า
การเรียน
อ่าทุกคนการเรียนน่าจะก็เฉพาะเป็นไทยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของนิสิตที่มาเรียนวิชามวยไทยครับแต่ว่าผมอยากให้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือว่าอาแบกกันก่อนนะครับว่าเผื่อว่าบางครั้งบางทีเนี่ยบรรดาน้องๆเยาวชนหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะส่งลูกหลานมาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเนี่ยก็จะต้องมีมีรู้ก่อนนะครับเป็นพื้นฐานผมอยู่กับท่านรองอธิการบดีนะครับท่านพงเทพเครือชะเอมสวัสดีครับ
ครับ
อยากจะให้อาจารย์พูดถึงทั่วๆไปของมหาวิทยาลัยครับมีเรียนกี่คณะมีนิสิตเยอะมีมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
ก็ของเรามีสิบเอ็ดคณะครับ
สิบเอ็ดคณะเลย
แล้วก็ มียี่สิบสี่หลักสูตร
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งหลักสูตรที่
ได้แล้วว่า
จะสู้กันทุกปีนี่คือ
ครับ
เทคนิคการแพทย์
ครับ
คณะศาสตร์วิทยาศาสตร์
ก็เรียกว่าคลุมครบวงจร
ครับ
เรามีเรียน กี่ระดับนะ ป.
อ่าปตรีปโทแล้วก็ปเอกครับ
ตรี โอ้มีทุกมีครบเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
จบที่นี่สบายเลยครับเป็นด็อกเตอร์นะครับแต่ว่าครบทุกคณะไหม หรือว่าบางไปบางคณะ
ไม่ไม่ครบครับถ้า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 ปโทก็จะมีมีบางหลักสูตรที่เราที่เราที่เราเปิดแล้วก็ปริญญาเอกก็บางหลักสูตรครับผมครับ
นะครับ แล้ว นิสิตที่เข้าเรียนเนี่ยถ้าบางคนเขาเจตนาจงใจมันจะผมต้องมาเรียนที่รัตนบัณฑิตต้องมาเรียนปโทปเอกอะไรที่นี่อะไรเงี้ย
มีครับมีครับอ่า
ใช่ไหม ตั้งเป้าหมายมาเลยใช่ไหม
ครับ บาง หลายหลายคนมาเพราะว่ารุ่นพี่
ครับ อ๋อ ตามจบไปแล้วดูแล้วว่า
ปัจจุบันไม่ไม่ให้รุ่นพี่นะเดี๋ยวนี้เป็นพ่อแม่จบแล้วก็มีครับผมครับ
พ่อ ก็อยากจะมาให้
ครับผม
ลูกหลานได้ได้สืบทอด
เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกับเอ่อเหมือนกับเป็นบ้านแห่งโอกาสนะครับ
ใช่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 
คือถ้าถ้าเราพูดกันแบบไม่อายนะครับที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยลูกศิษย์เราส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ที่มาจากต่างจังหวัด
ครับ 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 ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็
ต้อง
ทุนทางด้านการศึกษาจะน้อย
พอพูดถึงเรื่อง นิสิตมาจากต่างจังหวัดได้ข่าวที่นี่มีหอพักให้นักศึกษาให้นิสิตได้ได้พักด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
พักฟรีด้วยใช่ไหม
ฟรีครับฟรีครับ
โอ้โห สุดยอดแล้วมหาวิทยาลัยจะได้อะไรครับ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นปณิธานของท่านผู้ก่อตั้ง
ท่านดรประเวศปัจจุบันนี้ท่านเป็นอธิการบดีใช่ไหมครับ
ที่อยาก ท่านผู้ก่อตั้งจะเป็นท่านอาจารย์ประชุมรัตนเพียร
อาจารย์ประชุมรัตนเพียรครับครับ
นะครับแล้วก็ทาง เจเนอเรชั่นที่สองคือท่านทางท่านดรประวิตรก็ดีท่านดรประเวศก็ดีแล้วก็พี่น้องท่านเนี่ยก็มีปณิธานว่าอยากให้ลูกศิษย์ต่างจังหวัดได้มีโอกาสทางการศึกษา
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วตระกูลรัตนเพียรนี้ก็ ทำประโยชน์เพื่อสังคมมานานมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของการศึกษาเรื่องของการกีฬาผมเองก็ติดตามอยู่
ใช่ครับ ใช่
นะครับโดยเฉพาะท่านดรเล็กนี่ก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับ
หลายสมาคมที่ท่านไปดูแล
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วมีเยอะไหมฮะตอนนี้หอพักครับ
อ่าสิบสองตึกครับ
นิสิตนิสิตที่เข้าพัก
สี่พันกว่าคน
สี่พันกว่าคนครับผมได้ข่าวว่า มีนิสิตจากจีนมาเยอะนะ
ใช่ครับใช่
พักแล้วก็พักหอพักทั้งหมด
ก็เกือบทั้งหมดเกือบทั้งหมดเพราะว่าเอาเรียนตรงๆว่าไม่พอครับ
ครับ ไม่พอนะครับ
ไม่พอก็ต้องก็ต้องที่จะปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับขอบพระคุณครับ
ครับ อ่าวันนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณครับที่อย่างน้อยก็ให้ความรู้
ทำไมน้ำดื่มสิงห์จึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจาก Limestone ผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
Focus Special สนับสนุนโดย มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน อาแบกมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต Sport Focus ในช่วงของ Focus Special ครับเรายังอยู่ที่มรัตนบัณฑิตครับตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วครับไปดูว่านิสิตจากจีนที่มาเรียนมวยไทยนั้นเขาแหมสนุกสนานกันแค่ไหนแต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราก็จะต้องพูดคุยกับผู้รับผิดชอบโครงการหรือว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นสตาฟผู้ฝึกสอนก่อนนะครับท่านอาจารย์ปราโมทแสงรุ่นนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก็ปกติเราเราเปิดของมหาลัยเนี่ยเปิดวิชาเอกมวยไทยนะ
มีวิชาศิลปะการป้องกันตัวครับ
ศิลปะการป้องกันตัวก็เรียนหลายๆหลายๆชนิดกีฬาเนี่ย
ครับผม ครับผม
ครับแล้วเราโค้ชไปที่นักศึกษานิสิตจากจีนเนี่ย
ครับ
มีมาเรียนเยอะไหมข้างหลังข้างหลังอาจารย์เนี่ย
รุ่นนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
แล้วมีมีกี่รุ่นละหลายรุ่นไหม
รุ่นนี้รุ่นที่สองครับจบไปรุ่นนะครับ
รุ่นที่สองนะครับอ๋อแล้วเขาพูดคุยอะไรยังไงบ้างที่จบไปแล้วเขายังไงบ้างมีมี feedback
ก็ กระแสตอบรับดีครับ
เออ
ครับผม
สามารถที่จะเอาไปใช้อาชีพอาชีพไปต่อยอาชีพไหม
ได้อยู่ครับได้
นะเพราะว่ามวยไทยเราเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันตัว
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ไปต่อยชกอาชีพบางคนอยากลองของดูในคลิปบ่อยๆ
ครับ ครับ
อยากจะลองของเพราะเป็นแล้วของขึ้นนะครับแล้ว
ครับ
หนักไหมสอนเนี่ยหมายถึงการสอนเราอัดเข้าไปหนักเหมือนกับมวยอาชีพไหม
ก็
อ่าสองอย่างครับอย่างที่หนึ่งนะครับเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยใช้กิจกรรมมวยไทยเป็นสื่อนะครับ
ครับ อ่า อ่าแยกแยก
แต่ถ้าอีกเคสหนึ่งถ้าเขาแข็งแรงมากเราก็อัดหนักเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็ให้ให้สอบเป็น
ครับ
มุ่งสู่อาชีพไปเลยหรือว่ามุ่งสู่เพื่อการแข่งขัน
ครับผม ครับครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมีทั้งมีทั้งชายมีทั้งหญิง
มีทั้งชายและหญิงครับ
เอาในในชุดเนี้ยที่ที่อยู่ข้างหลังอาจารย์เนี่ยมีบางคนพอเรียนไปแล้วหนักไปโอ้ไม่ไหวแล้วขอเลิกกลางคันอะไรมี
ไม่มีเลยครับไม่ไม่พบเลยสนุกครับสนุกครับ
ไม่มีนะ ทุกคนชอบใช่ไหมครับ
ครับผม
คอร์สหนึ่งเรามีกี่เรียนกี่วัน อ่าทั้งหมดเลยแบบเลย
ก็ประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันใช่ไหมแล้วเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเพิ่มไหม
ครับผม ก็มีเขาจะซื้ออุปกรณ์นวมเป็นของส่วนตัวก็ได้
อืม อ๋อครับอันนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์ส่วนตัว
กางเกง ผ้าพันมือครับแต่ถ้าไม่ซื้อเราก็มีบริการครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ก็เป็นนิสิตจากจีนเป็นนิสิตที่เรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่ามาเรียนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนอกเวลาไหม
นอกเวลาครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วมีหลายๆคนที่เข้าตาไหมว่า
หลายคนครับ
ไอ้คนนี้คนนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวผสมเรียน
เป้าหมายมีครับมีหลายคน
เพราะว่าพาไปชกมวยกันบ่อยนี่ใช่ไหม
ครับผมครับผม
นะของอาจารย์ก็มีค่ายมวยไทยมีอะไรอยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ายมรัตนบัณฑิตใช่ไหม
ครับผม
อ่าท่านผู้ชมครับนักมวยดังๆในค่าย
ครับผม
มีใครบ้างอ่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
มี
แล้วอะไรนะที่ดังที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย
ซุปเปอร์เล็กมอรัตนบัณฑิตครับ
อ่าซุปเปอร์เล็กได้ก็ใช้ได้นะครับ
วันแชมเปี้ยนชิพครับ
เออใช่ใช่ครับก็ถือได้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมรัตนบัณฑิตนี่ก็ส่งเสริมนะครับในเรื่องกีฬาทุกชนิดนะครับแล้วก็นักมวยนี่ก็มาเรียนมาเรียนก็ได้เรียนอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ครับครับครับ
ก็จบไปแล้วก็สามารถที่จะเอาไป ทำมาหากินได้
ครับ
มวยไทยเนี่ยสมัยก่อนไม่ค่อยมีเรียน
ครับ
เท่าไหร่นะครับตอนหลังๆนี้ส่วนใหญ่ก็จบปริญญาตรีปริญญาโทกันเยอะเลย
ครับ คือกลุ่มเป้าหมายครับเด็ก เป็นนักมวยแล้วไม่ค่อยจะเรียนหนังสือครับ
อ่าใช่
พอหลังเลิกชกมวยก็ขึ้นล็อกเล่นพนันอะไรเมาที่ผมเจอผมก็เลยสร้างโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ไม่รู้จะทำอะไร อ่าไม่รู้จะทำอะไร ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ให้วิชาความรู้ถ้าเขาไม่เอาวิชามวยไปประกอบอาชีพก็เอาวิชาที่ร่ำเรียนไปประกอบอาชีพได้ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูว่าอาจารย์จะฝึกซ้อมเด็กอย่างไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยกับบรรดาน้องๆนิสิตจากจีนนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกัน มาถึงเรื่องของ บุคลากรหรือว่าวิทยากรที่มาช่วยสอนนะครับนั่นก็คือมาจากนักมวยดังๆหลายๆคนที่ยืนอยู่กับผมเนี่ย นึกชื่อไม่ออก
แป้นน้อยสาครพิทักษ์ครับ
โอ้โหนี่นะครับแป้นน้อยสาครพิทักษ์คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าเขาคือยอดนักชกไทยนะครับที่เรียกว่าตอนนั้นฝีมือร้ายกาจมากสถิติการชกเนี่ยประมาณกี่ร้อยครั้งอ่ะ
ก็เกือบสองร้อยได้ครับ
เกือบสองร้อยครั้งครับนักมวยเด่นๆที่เคยปะทะมาแล้วนี่ ลองไล่ดิ
ก็ วิชาน้อย
วิชาน้อยพรทวีนี่คือยอดมวยนะครับแล้วก็
ดีเซนน้อย
ดีเซลน้อยตอนนี้จะเป็นเทรนเนอร์อยู่นะครับก็ถือว่าเคยเจอกันมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ขาวบอกครับ
ขาวพองสิทธิชูชัยอ่ะเหรียญเงินโอลิมปิกแต่ว่าสมัยที่ต่อยมวยไทยเนี่ยนะครับก็เคยปรับแข้งมาแล้วคนนี้
ครับ ครับ ครับผม
ผมก็เคยติดตามดูติดตามทำข่าวก็อยู่ตลอดนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องแต่ว่าแข้งหนักแต่เสียอย่างเดียวนะครับเกิดเร็วไปนิดหนึ่งถ้าเป็นเกิดสมัยนี้นี่รวยเลยนะ
ครับ รวยครับไม่ได้อาจจะดับก็ได้
โอ้โห แล้วที่มาช่วยนี่มาช่วยดูยังไงบ้างครับ
ครับปีนี้เป็นปีที่เป็นปีที่สองครับ
ครับ
ครับมาเป็นเทรนเนอร์ช่วยสอนให้กับ
บรรดา
นักศึกษาจีนนะครับ
นักศึกษาจากจีนใช่ไหมดูหลายหลายคนมีแววไหม
ครับ
ดูเขาตั้งใจไหม
ดูตั้งใจครับตั้งใจ
อ่าอ่าแล้วครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เห็นได้ว่ามีความสนใจในเรื่องของมวยไทยเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอยู่ประเทศจีนแล้วมันทนไม่ไหวก็ต้องมาเรียนที่เมืองไทยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเป็นสามีภรรยากันครับต้องต้องรบกวนอาจารย์ทรงวุฒิ
มีภรรยาครับได้ ได้ครับผม
ถามนิดนึงว่า ทำไมถึงมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยอ่ะ
哦，就是想问题是你来到泰国了，为什么是来参加这个泰泰拳培训？要问两位啊，你先问你。
哦，我是原来有练习过这个跆拳道，然后来到泰，第一年来到泰国读书嘛，然后。
ก็นิสิตคนแรกนะผมเขาบอกว่าอ่าตอนที่เขาอยู่ประเทศจีนนะผมเขาเคยเรียนกับอ่ามวยไทยมาก่อนแล้ว แล้วก็มาเรียนที่นี่ก็ได้ยินว่าที่นี่มีนิสิตที่ว่าขึ้นชื่อ อย่างเช่นพี่บัวขาวนะผมที่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเรา และพอดีทางมหาวิทยาลัยเปิดอ่าอบรมมวยไทยก็เลยสนใจมากแล้วก็เลยมาเข้าร่วมนะผม
มีโอกาสไปซ้อมที่บ้านไหม
呃，他问你的是，如果你在这边学好泰拳的话，回家还要练吗？
啊，要练要练。
เอ้ยจะต้องฝึกเขาต้องฝึกสอนเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์พละทั้งสองคนเลยเขาสองคนเนี่ยอาจารย์พละใช่
เจอให้เดี๋ยวมาให้ชกจัดให้ชกกับบัว
就是如果如果叫那个波球来跟你打，要不要？
啊，我不敢，我我不敢。
โอ้ไม่กล้าครับไม่กล้าไม่กล้าครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของ Sport Focus ประจำสัปดาห์นี้แหมวันนี้เราก็ว่ากันถึงเรื่องของ มวยไทยในสถาบันการศึกษาล้วนๆครับก็ฝากถึงบรรดาน้องๆบรรดาเยาวชนนะครับหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองท่านนะครับถ้าเผื่อว่าจะส่งลูกหลานเข้ามาโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับจะให้ลูกหลานเข้ามาเรียนในกรุงเทพนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับทางมรัตนบัณฑิตเขาก็มีหอพักอย่างที่ได้พูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลายคณะเหลือเกินให้เลือกครับเรียกว่า เรียนจบครบทุกที่มีอยู่ที่นี่ที่เดียวครับตั้งแต่ป.ตรี ป.โท ป.เอกนะครับออกไปที่สามารถทำงาน ดีๆได้เลยครับนั่นคือเรื่องราวของ Sport Focus สัปดาห์นี้ครับต้องขอบคุณบริษัท เอส อี สุสุเซลจำกัดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนครับบริษัท จระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าและมรัตนบัณฑิตครับที่สนับสนุนรายการผมองอาจใจท่านคุณลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ